ในหลวงรัชกาลที่10ทรงเป็นผู้ปฏิบัติ ทรงงานเพื่อพสกนิกรอย่างหนัก และปฏิบัติทางธรรมะมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่9ทรงมีพระวิริยะในการเจริญพระกรรมฐานทุกวัน รับสั่งว่า ทั้งสมถะและวิปัสสนานี้เป็นของดีมาก ช่วยผมได้มาก ผมนั่งสมาธิทุกวัน ท่านแสดงธรรมะ ผมก็น้อมใจพิจารณาธรรมะ เหมือนท่านส่องแสงสว่างให้ ผมก็เดินตามไป ผมไม่เผลอเลย จะรู้อยู่ในวงกายวงจิตตลอด อย่างนั่งอยู่ตรงนี้ สติก็ชัดเจนตรงนี้ จะไม่ส่งออกไปนอกจากนี้ จิตพิจารณาธรรมะ ตามที่ท่านสอน ผมนั่งทุกวันจนรู้สึกว่า ถ้าวันไหนไม่ได้นั่ง เหมือนว่ามันขาดอะไรไป ในหลวงสนทนาธรรมะกับพระอาจารย์คม วัดป่าธรรมคีรี มีรายงานจากราชสำนักว่า ในหลวงพระราชินีทรงสวดมนต์และเจริญพระกรรมฐานทุกวัน เจ้าคุณพระและกรมวังร่วมสวดมนต์ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลของประเทศ และทรงศึกษาพระพุทธศาสนาตั้งแต่เวลา 17:30 น.จนถึง 22:30 น.ทรงนั่งภาวนาคราวละ 1-2 ชั่วโมง ทรงศึกษาภาษาบาลี และอักษรอาริยกะ ภาษาโบราณในสมัยรัชกาลที่ 4 ด้วย โดยทรงอาราธนาพระราชาคณะ และพระเถรานุเถระ มายังพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เพื่อทรงสนทนาธรรมะ และถวายความรู้ในการปฏิบัติธรรมะ พระกรรมฐาน เป็นประจำทุกวัน เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชา พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระราชปณิธาน ธรรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง